ขอดูหน่อย
ถูกต้อง
เย้
ถูกหมดเลยเห็นไหม
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
คอมเมนต์
โอ้ยเป็นเอาคำแบบอันนี้ไม่ได้หรอคำแบบภาษาไทยมันเป็นภาษาอังกฤษมันแค่สะกดยากอ่ะ
ไม่ได้มันทั้งทับศัพท์เขียนเถอะ
อ่ะ
พร้อม
กูว่าเรามีคนเขียนผิดอ่ะ
ผมว่า
มีอยู่แล้วแหละ
พร้อม
อ๋อ
พบกับ
เขียนเลย
Challenge สะกดคำแต่รอบนี้เขียน
เขียน
กูเห็น
เขียนรอบที่แล้ว
ไอ้เหี้ย
รอบนี้เขียน
คือ
แค่เปิดก็รู้แล้วว่าเก่งภาษาไทย
แค่รู้ แค่ว่าแค่เปิดก็รู้แล้วว่ามึงเขียนผิดแน่นอนคุยอย่างเนี้ย
ไม่ใช่
รอบนี้เขียน
เขียน
อะไร
มา
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลยคำแรกครับผม
เฮ้ยลอกหรือเปล่า
นั่งสลับปันป่าดีกว่าวะ
ลอกหรือเปล่าถ้าพันปานี่คนหน้าพลาดเลยนะ
แกงกะหรี่
ฮะ
แกงกะหรี่
สบาย
เฮ้ยปาก
แกงอะไรนะครับ
แกงกะหรี่
กาไม่ติดว่ะ
ไม่เฮียมันไม่มี
ฟังรอเรือฉันด้วยนะ
เอาขอโทษอีกรอบนะ
แกงกะหรี่
เฮ้ยมันมี
อะไรนะ
เฮ้ย
แกงกะหรี่ เขียนเถอะ
อ่ะ
พร้อม
กูว่าเรามีคนเขียนผิดอ่ะ
มีอยู่แล้วแหละ
พร้อม
อ๋อมา
จะมีรอเรือเปล่าเหมือนไม่มีอ่ะ
ไอ้จอยพี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาไอ้จอยพี่เดียว
ว่า โอ้โห
กะ นี่เดี๋ยวผมจะสอนภาษาไทยให้กะเทยกะหรี่เป็นได้เลยไม่ต้องรอ
อันนี้นะคะ
ภาษาไทยตกทุกปีด้วย
ซีรีส์
เฮ้ยเฮียแล้ว
เฮ้ยอันนี้ง่าย
อันนี้ยากอ่ะ
ซีรีส์คือซีรีส์หนังอะนะซีรีส์
อันนี้ยากอ่ะเดี๋ยวนะ
ใช่ซีรีส์ยากนะคะอย่าคิดว่าง่ายนะคะ
<laughs> มี จริงเหรอจริงมันมีไม้เอกปะ
เฮ้ยปากกาไม่ติดอ่ะ
ไม่รู้
เออ
ผมเผื่อจะไม่มีใครถูกเอาด้วยอ่ะ
เอาสิมาผมมั่นใจ
เฮ้ย เฮ้ยขอยืมปากกาหน่อยครับ
ยากอ่ะคำนี้มันเหมือนมีคนเคยเขียนผิดด้วย
มันเป็นทับศัพท์แบบเนาะ
มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะที่แบบว่า
มันยาก
ไอ้นี่ลอกเนี่ยอาจารย์
โอเคครับ
เอามาพร้อม
หนึ่งสองสาม
ดูก่อนนะ มานี่ผิดหนึ่งแล้วนะ
เฮียแล้ว
ผิดนิกผิดหมดเอ้ย พี่ปูถูก
เย้ โอ้ยลูกนี้น่าลอยหมด
เย้
เลือกไว้หมดไอ้ช่วยอาจารย์
พี่ปูถูกคนเดียวนะคะพี่ปูได้สองแล้ว
เฮ้ย
ยากอ่ะ
เย้
ลี่แล้ว
ซีรีส์ ซีรีส์
คุณพวกคุณ
เย้
ไม่ดูตรงหมวดหมู่กันอ่ะ
กูผมลืมซีรีส์ไปซีรีส์
เหมาะกับอิสลามอิสลามส่วนมากจะเป็นหอหีบกัน
เสือขอหีบกระลาน มายังไงพอเขียนเสร็จเมื่อกี้มันอยู่ทะแม่งอยู่เหมือนกัน
ไม่คำนี้มันผิดหมดแน่
อ่ะแล้วแต่พี่แหวน
อ่า
ป่วยจับ
โอ้กินบ่อยกินบ่อยครับ
ตามร้านอาจจะเขียนผิดก็ได้
เออ
ไอ้เหี้ยแหละ เขียนไงวะ
จริง
ดูอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะดิ
อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พวกกูมั่นใจนะ
ผมก็มั่นใจเหมือนกัน
โอเค <coughs> เอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้เขาหยิบกันแล้วหรือเปล่าหรือเขาคู่กันลัน
ไม่มี ไปครับ
หนึ่งสองสาม
ตรวจตรวจ
มานี้ผิดแล้ว
เฮ้ย
ตรวจ
ผิด
ไอ้
ผิดผิด
เฮ้ย
เฮ้ย
กล้วยไม่กล้วยอ่ะก็คือ
ตัวเลขเจ็ดเหรอ
ไม่มีเลขอะไรเลย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ตอนแรกจะ
อ๋
กล้วย
เขียน
อ
เออ
กลวยเลยอ่ะ
โอ้
ตอน
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าคนอื่นอ่ะอย่างกูว่าแบบอย่างพอให้อภัยนะแต่จับนี่คือจับ
ของใครอันนี้ของใคร
จับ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 
ไอ้จวน
โอ้บอกแล้ว
จับ กินทุกวัน
หวย
ไอ้สัส
จับ
บอกแล้วตกทุกปี
ก๋วยจับ
อ้าว
จับ
ไอ้เหี้ย
แม่งลูกครึ่งนี่หว่า
หวย
จับ
จ้า
มาเป็นพม่าเลยอ่ะ
คำที่สี่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออยากอ่ะ
ก็
โอ้โหสะกดไงวะ
เออ
Facebook
ภาษาไทย
ภาษาไทยดิ Facebook
เขียนได้
ไอ้นี่ส่งมาดีตลอดอะ
สอเสือหรือซอโซ่วะ
มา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 
เขียนเสร็จแล้วกูไปลองหน่อยจอย
เดี๋ยวนะ
อ่า
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
วันนี้ผิด นี่ผิด ผิด
เฮ้ย
พี่ปูผิดพี่ปูก็ผิด
เอ้ย
ต้องเป็นกอไก่ Facebook
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยผิดเดียวเองอ่ะ
เหรอ
โอ้โห เฮ้ยมันยากอยู่นะเนี่ย
สอเสือ สอเสือนะครับเฟสสอเสือ
ไม่เสือซอโซ่
สอโซ่เหรอ
โซ่ผิดคำว่าบุ๊ก
เราเหมือนกันเลย
เออ
เสน่ห์
อุ้ยง่าย
ง่ายนะกูเห็นมึงผิดตลอดเลยง่าย ไอ้สัส
อันนี้น่าจะถูกทุกคนแหละมั้ง
เออ
ไม่รู้อ่ะอาจจะมีผม
นี่พี่ให้
เหี้ยแล้ว
<laughs> ไม่เหมือนกัน
เหี้ยแล้ว
ช่วยตีตื้นเลยนะเนี่ย
เฮียยากว่ะ ไปครับ
<laughs> ขอดูหน่อย
ถูกต้อง
เย้
ถูกถูกถูกมาเลยเห็นปะ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าอย่างนี้เขา
เฮีย
อ้าวเหี้ยลบไม่ออก
ก็ 2 2ไอ้3 2 2 1
ใช่
เออมึงต้องตีตื้นแล้ว
ลบไปออก
คอมเมนต์
โอ้ยเป็นเอาคำแบบอันนี้ไม่ได้หรอคำแบบภาษาไทยมันเป็นภาษาอังกฤษมันแค่สะกดยากอ่ะ
ไม่ได้มาทั้งทับศัพท์มันจะยากหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวช่วยลอกไอ้สัส
ทับศัพท์มันจะยากหน่อย
อ่ะมั่นใจคำเนี้ย ต้องถูกเหรอวะ
กูโง่แน่เลยคำเนี้ย
เขียนข่าวออกจะบ่อยคืออะไรวะ
เออ
เออ
เอ้ยแม่งลืมไปหมดแล้ว
คอมเมนต์ไม่มีอะไรการันครับไม่มีอะไรการันผมพูดแค่นี้แหละ
มา ไป
อันนี้คอมเมนต์
แป๊บนึง
กูเม้นเลย
<laughs>
เม้นแบบ
มึงสองคนนะผิด
เออ
อ๋อเหรอ
เห็นปะ
โอเค
ที่เหลือถูกเหรอ
ใช่
เฮ้ยเห็นป่ะ
พี่ปูกับมานีดู
แล้วบอกไม่มีอะไรกันลันในจุ้ย
อันนี้ได้อันนี้ส่งมาจากเขียนข่าว
สี่แล้วเนี่ย เออ
เอออย่างนี้
ครบแล้วเหรอ
เลยสองคนกี่รอบกี่รอบ
รอบเดียวพอแล้วค่ะ
เดี๋ยวขอลบก่อนเดี๋ยวมัน
สรุปหัวแตก
เดี๋ยวมันฝุ่นเข้าตาว่ะ
เออ
อ่ะพร้อม
เอาละครับเข้าสู่การทำโทษน้องจวย
จริง
อันนี้ทำไงก็ได้ให้แบบ
เป็นการคำนับ
คือเอาหน้ากระแทกอะให้มันแบบฝุ่นกระจายอย่างนี้ด้วย เฮ้ยโอ้โหเสียดายดิ
โอ้
เยอะอยู่นะ
โอ
หกไปตั้ง
้ ไป
คำนับ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ได้ใส่หมอนแล้ว
ไหนยัง
เนี่ยโอ้โหแป้งเหลือบาเลยเนี่ย
มันนี่เอาให้หมด
ไม่ได้ใส่หมอนแล้ว อืม
โอเค
ว่าแล้ว ดีนะกูไวอยู่
ไปปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิปด้วยปิดคลิปด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวผมมาเอาคืน